สำบายดีพี่น้อง <laughs> เรามาถึงที่ทำการแสดงวันนี้แล้ว เป็นเดินดีอยู่ เดินหญ้าดีอยู่
ปีกายก็มา
เด็กหัวใจอยู่หม้องทางประปาตัว
แม่น ปีกายก็มาแล้วเที่ยหนึง
คือหกคักแท้ละหมดปีนี้
อืม บ่ฮู้
ก็สิ
บ่บ่ทันเล่นจักเที่ย
ก็ แปดสิบแปด
แสดงว่ายังไม่มีคอนเสิร์ตตรงนี้
ปีนี้ทำไมมันหกแท้
เพราะว่าหญ้ายังสดชื่นอยู่
ใช่
เราต้องไปทางพี่บอก
ทางไหนป่าเนาะ
ทางพี่ ฮะ
ไปอยู่ป่าพี่ล่ะมือสิอยู่ทางนี้
ไปทางนี้ตัว
เอาอยู่ทางป่าดีกว่า
มันเป็นยังไงมันเป็นตะลงไปบอก
บ่บ่บ่ลง
มันสิบ่ลงไปบ่นั่นเนาะ
บ่ลงดอก มันแห้งดี เอ๊ะปลาปลาของน้ำ เป็นหยังก็เป็นปุ่มพ่อใหญ่เป็นบวกหรือเปล่า
บ่เป็นดอก มาตัดหญ้า
มางวดก่อนก็มาอาบน้ำอยู่ต้นไม้
ไปใส่ห้อง
นี่แหละเหมาะ
ป่าหญ้าเลยติ
อืมนั่นละโน่นโน่นนั่นละ หันข้างไปเลย เอาคือบุ
มีหนูอยู่ในป่านั่นจ้ะ
พ่อไปยัง
รถขั้วมาไป
บ่ ไปหาซื้อแนวกินตัวรถครัว
นี่แหละ เอาตรงนี้แหละ
เลิศ หม้องเก่า
ปาดกินเนี่ยอันหญ้าคิ้วๆนี่ขึ้นมาเลยวะ
หญ้า เลย
เอาเถอะ
เอาหยัง
ทำงานต่อตัว
เอ
ทำงาน รับช่วงตัวเจ้า
อ พี่น้องเอ้ย
ให้พอหยุดถ่ายคลิปจักเทียนพอหยุดท่านได้ถ่ายคลิป
ปานนั้นยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
เอาสีเนาะ
เสียลูก
บ่จักว่าสีติ สีเป็นคนใส่ไหม
อืม
ไม่เข้าใจยัง
ยูทูบเบอร์
เพราะว่าสีเป็นคนใส่
โรงพยาบาลขอนแก่นสองเอา คือว่าอยู่นี่ติ สั่งมาแต่พี่น้อง หม่องอยู่หม่องเซาไหม แล้วแล้ววันนี้เราก็มาถึงก่อนหมู่กันบ่เฒ่า มันคือจริงแต่มื้อนี้
ชนะได้พอหยุดมื้อนี้พอหยุดชนะ
อ่าบ่สนาจะไปใส่หมู่เขาบ่ทันได้ได้ยินของเฝ้า ออกมาแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาพุ่นแหม ที่เก่าครับที่เก่าที่เราเคยอยู่ สนามบ้านโคกศรีครับพี่น้อง จะบ่ทันมีหมอลำมาลงดอกเบิ่งทรงนี่ นี่มาให้กำลังใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สถานที่ดีดีมื้อนี้เออจั่งซี้นี่แม่นเนาะแม่นบ่พี่น้อง หม้องลงร้านลงเวทีหม้องอยู่หม้องเซาเออ <coughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจั่งแม่น หม้องลงหม้องเดินสนาม ห้องน้ำห้องท่านี่เฮ้ยเปิดใช้จักเที่ยบ่นี่พี่น้อง นี่ห้องน้ำห้องท่า เออแสดงว่าหม้องนี้มัน ดินมันแข็งดีตัวนี้เขาเจ้าเทหินเท ทรายเทหยังไว้อยู่นี่ นี่ เดี๋ยวมาตัดหญ้าตัดยูไว้นี่น้ำไหลบ่ล่ะพี่น้อง เออมีน้ำไหลอยู่เว้ย มีน้ำไหลอยู่ เอ้า เปิดบ่ได้รึเปิดเข้ารึเปิดออก โอ้ มีมีมีพร้อมซุอย่างซุแนว อยู่หม้องเซา โอ้ด้านหลังนี่เป็นโรงบาล
น้ำไหลบ่พ่อใหญ่
ด้านหลังเป็นโรงพยาบาล น่าสิแม่นเดินนี่ล่ะเนาะบ่ผิดพลาดดอกที่ข้อยว่าเพราะว่าเคยเล่นอยู่สนามนี้พี่น้องสนามบ้านโคกศรี มีสนามอื่นอีกบ่เอา มีบ่มีก็สร้างแล้วข้อยสิอยู่นี่ ฮอดแล้วแต่ว่าสิแม่นสนามนี้หรือสนามทางพู้นนั่นล่ะพี่น้องบาดเนี่ย เออ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อนห่าบ่แม่นห่าบ่แม่นหม้องเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นเขาเจ้ากำลังเอาอั่น กำลังเอาอันนั้นขึ้น ขึ้นทางนั้น เพิ่นก็ตัดทางนี้ออกเลยล่ะ เพิ่นแต่งหม้องจอดรถติ เขาคือเห็นรถไถไถอยู่ทางพู้น แจ้งหม่องเรียนหม่องจอดรถจอดลาเราต้องย่างไปถามก่อนเรียนสนามไหนแต่ว่าเดิมที่ก็เรียนอยู่สนามนี้ล่ะฮอดเดินแล้วพี่น้องแวบเข้ามาอยู่ถนนใหญ่อย่าว่าเป็นที่แปลงนี้เด้อพี่น้องถามเพิ่นก่อนไหมนะว่าสนามใดเพิ่นเล่นสนามไหนเลยหมอลำหมอลำลำสนามพี่ติโอ้เข้าได้บ่ล่ะมันบ่แม่นสนามพุ่นพี่น้องมันเป็นสนามพี่มันเป็นสนามนี่พะนะว่าโอ้แต่ว่ากว้างขวางดีอยู่กว้างขวางดีอยู่แต่ว่าสำคัญว่ามันสิลงได้บ่ล่ะพี่น้องบาดนี้โอ้เป็นสนามพี่เป็นสนามใหม่ครับนั่งรถไถลงมาปรับมาเกียรติพยุทธจอดผิดหมองพี่น้อง <laughs> ยาหมองก็เจ้าสิให้เล่นอีหลีหมองพี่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 สิได้ไปรถมาแต่นะโอ้ยมาอยากอายย้อนหลังแต่เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เลี้ยวเขาไปจอดย่างดับย่างดีอืมเอาไปรถก่อนสันพี่น้องครับจังพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง